สนับสนุนโดยที่สุดเซอร์วิสออเบีย ที่สุดแห่งบริการเพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้นของคนไทยในสวีเดน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปาริชาติโอทกานนท์นะคะ แอมค่ะ วันนี้แอมยืนอยู่ที่เมือง Falkenberg นะคะ ตอนนี้แอมยืนอยู่ที่จอดรถนะคะ เห็นสีเสื้อสดใสซาบซ่าขนาดนี้แล้วนะคะ ทายซิว่าแอมอยู่งานอะไร เดือนนี้เมษายนค่ะ สงกรานต์นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะแอมจะมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ของคนไทยในเมืองใกล้เคียงแล้วก็ในเมือง Falkenberg นะคะ ที่มารวมตัวรวมใจกันในการเลี้ยงพระทำบุญนะคะ แล้วก็มีการขายของนะคะ เล็กๆ ซุ้มเล็กๆนะคะ แล้วด้านในจะเป็นโรงทานนะจ๊ะนี่ไม่ใช่วัดนะจ๊ะ นี่เป็นสถานที่จัดงานเพราะว่าวัดเล็กเกินไป โอเค เดี๋ยวแอมพามาดูบรรยากาศในการในงานแล้วกันนะ แล้วก็มาดูกันว่าเขาขายขายอะไรกัน แล้วก็มีคนไทยมามากน้อยขนาดไหนนะคะ
จำมัมซะจริงนะน้องเอ๋ย
สวัสดีค่ะ แม่ค้าพ่อค้าหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้มาจากไหนจ๊ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
มาจาก Falkenberg นี่แหละครับผมอันนี้เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก๋วยเตี๋ยวไก่ครับมากินได้เลยครับผม
อ่า โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับ
อยู่ใน Falkenberg ป่ะจ๊ะหรือว่า
ใช่ค่ะ ฟังกันไปค่ะ
โอเคค่ะค่ะ วันนี้มาทำบุญ
ใช่ค่ะ มาทำบุญ
มาคนเดียวไหมคะหรือว่า
เนี่ยค่ะ กับเพื่อน ๆ ทำโรงทานกับเพื่อนๆ
อ่ามาเป็นทั้งแก๊งโอเคสาธุด้วยนะคะมาจากตรงไหนคะอยู่ในนี้หรือเปล่าเอ่ย
อยู่ Falkenberg ค่ะ
โอ้ค่ะ วันนี้ลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมูค่ะ อันนี้อันนี้เป็นลูกชิ้นสด
อันนี้ลูกชิ้นเอ่อทำเอง
ลูกชิ้นหมูค่ะ
ทำเองนะคะ
ทำมาเด้งค่ะ
จะเอาเลยจ้ะ
เด้งเด้งมาก เด้งมาก
เด้งนะคะ ลูกชิ้นเด้ง
ไม่ไม่ค่อยมีแป้ง คือเราเน้นที่ความสะอาดมาก
ค่ะ
นี่ก็สดทำเมื่อคืนนะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก ๆฝากด้วยนะคะ แล้วก็มาทำบุญด้วยกันเยอะ ๆ วัดป่าธรรมรัตน์เอ่อสวีเดนอุราเรสนะคะ
ยามน้องเดินสะโพกยายักพี่นึกรัก
พี่อันนี้อันนี้ขนมอะไรอะจ๊ะ
ขนมเปี๊ยะค่ะ
โอ้เปี๊ยะใหญ่ด้วย เปี๊ยะมาหือมา อยู่ในนี้กันไหมจ๊ะอยู่ใน
อยู่ Falkenberg แล้วพี่อยู่วอลไบค่ะ
อ่าอยู่ใกล้กัน
แล้วมาเจอกันที่นี่ มาเจอ
อ๋อมาเจอกันที่นี่นะคะ อันนี้มา
อันนี้ลงทาน
อันนี้ลงทานนะคะ อันนี้ลงทานนะจ๊ะขนมครกสำหรับใครที่สนใจนะคะอือหือ ขอบคุณค่ะร้อนเหรอคะขนมครกนะคะ ลงทานนะจ๊ะโอ้
ลวกปากบอ
อร่อยอร่อยอร่อยอืมสวัสดีค่ะ คุณป้าค่ะ สวัสดีจ้า คุณป้าจ๋ามาจากไหนกันคะอยู่
จ้ะ จากยศบอยค่ะ
อ่ายันตะบอยนะคะยินดีต้อนรับขับรถมากี่ชั่วโมงคะ
โอ้ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งค่ะ โอ้โอเค วันนี้
วันนี้เอ่อลงทานเอ่อขนมไข่หงส์ค่ะ
อ่าขนมไข่หงส์
อ่า
สวัสดีค่ะ คุณพี่ผู้ช่วยผู้ช่วยมาจากไหนคะ
ผู้ช่วยมาจากบนรถค่ะ
บูโรสเลยเหรอจ๊ะขับขับนานไหมพี่รถ
จ้า ชั่วเกือบชั่วโมงอะค่ะ
วันนี้เรามีอะไรพี่
ยำหมูยอค่ะ
ยำหมูยอ อันนี้มีสองน้ำจิ้มเหรอคะหรืออันนี้น้ำจิ้มลูกชิ้น
อันอันนี้น้ำยำนะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ อันนี้ลูกชิ้นอะไรคะคุณพี่คะ
ลูกชิ้นหมูค่ะ
ลูกชิ้นหมูคุณพี่
หนู ลูกชิ้นปลาค่ะ
ลูกชิ้นปลาก็มีนะคะ โอเค ก็อย่างที่ทราบนะคะ คนไทยในสวีเดนส่วนหนึ่งช่วงหน้าร้อนเขาก็จะทำการปลูกกันนะคะ ในนี้ถ้าใครไม่อยากที่จะเรียกว่าเอ่อปลูกจากเม็ดนะคะ ก็คือเม็ดขึ้นให้แล้วนะ แล้วก็เอาไปลงดินที่บ้านเองนะจ๊ะ อันนี้มะเขือเทศสีดามีมะเขือยาวด้วยนะคะ ขายทั้งถาดนะจ๊ะ ตอนนี้ค่ะแอมมาเจอพี่ๆน้องๆนะคะ กลุ่มหนึ่งที่สวยมากสวยงามจริงๆนะคะ ตามวัฒนธรรมไทยดังนั้นแอมก็เลยขออนุญาตมาถ่ายพี่ๆนะคะ สัมภาษณ์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้งามจังเลยค่ะ รบกวนนิดนึงขอเวลานี้เดียวนะคะ มาจากไหนกันคะเอาเอาคนแรกค่ะแนะนำตัวนี้นึงชื่ออะไรมาจากตรงไหนกันคะ
ชื่อนิดค่ะมาจากเยอตบอย
ค่ะคุณพี่นิดนะคะ
ชื่อแบงค์ค่ะ มาจากยอตบอย
ค่ะพี่แบงค์นะคะ
ชื่อพี่น้ำค่ะจากยอตบอยค่ะ
ชื่อเจ๋งค่ะยอตบอยเหมือนกันค่ะ
โอ้ค่ะ มีพี่คนหนึ่งคุณพี่
มาจากเยตบอย ชื่อลำไยค่ะ
ค่ะพี่ลำไยนะคะ
เราเป็นกลุ่มนางรำโกเทนเบิร์กค่ะ ซึ่งเรามีกิจกรรมด้วยเอ่อร่วมกัน ตอนแรกเริ่มต้นจากที่เรารำที่วัดก่อน หลังจากนั้นเราก็เอ่อเรามีความสนใจแบบเดียวกัน เราก็เลยรวมกลุ่มกัน เรามีการทำกิจกรรมด้วยกันคือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ไปทำประโยชน์เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทย ที่งานวัดหรือว่างานไทย festival ต่างๆนะคะ
ค่ะ ถ้าตอนนี้เดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องไปถึงมือสถานทูตด้วยนะดังนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าถ้าอยากให้ทางรัฐไทยสนับสนุนเรื่องอะไรอยากฝากบอกกับกล้องได้เลยนะคะ
ค่ะ อยากจะให้มีมีครูผู้สอนที่แบบว่าเอ่อคือว่าเห็นบางครั้งบางปีนะคะ มีครูนาฏศิลป์มาจากเมืองไทย อยากจะให้ส่งลงมาทางโกเทนเบิร์กบ้างไม่ใช่อยู่แค่สต็อกโฮล์มเพราะว่าอย่างอย่างอย่างน้ำเนี่ยพี่น้ำเนี่ยเป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่ประถมจนจบมหาลัยที่เมืองไทย แล้วก็คือไม่ได้เรียนนาฏศิลป์มาโดยตรง แต่ว่ามีความชอบ แล้วก็ได้รับการฝึกฝนมาโดยตลอด แล้วก็ยังยังเก็บความรู้อันนั้นมาต่อยอดมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆ เพื่อที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมไทย ทั้งเอ่อชุดรำทั้งเอ่อท่ารำการแต่งกายต่างๆอะค่ะ
ค่ะ
เผยแพร่ไป
วันนี้ที่พี่พี่มาคือมาช่วยด้วยใจเป็นจิตอาสาใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องไปทุกที่เลยค่ะ เป็นงานวัดเนี่ยเราไม่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายให้เราค่ะ พี่น้ำเป็นเอ่อเป็นคนฝึกให้เป็นครูผู้ฝึกให้ แล้วก็เอ่อเวลาว่างเสาร์อาทิตย์นะคะ เราจะจะรวมตัวกัน
รำออนไลน์นะ
ใช่
เออก็จะมีรำออนไลน์
คนมีงานประจำ
ใช่ค่ะแล้วก็
เราเจอกันทางออนไลน์
ตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่คะ
เป็นครูสอนภาษาไทยค่ะ
เป็นคุณครูนะคะ
เป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
ผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
เป็น stödpedagog ค่ะ
โอ้
ทำงานเป็น kock ค่ะ
โอ้ค่ะ
ทำความสะอาดค่ะ
โอ้ยดีค่ะดีจังเลยค่ะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่สละเวลามาวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เมื่อกี้เราอยู่ด้านนอกนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปด้านในกันแล้วเนาะทีนี้เราตามตามไปมาเลยจ้ะ ตอนนี้งานก็จะเริ่มแล้วนะคะ
ญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่เดินทาง มาถึงแล้ว ก็ขอเรียนเชิญเข้ามา สู่ปรำพิธีเนาะบ้านเราสู่โลคอนเนาะสถานที่จัดงานทำบุญสงกรานต์ของวัดป่าธรรมรัตน์ประเทศสวีเดน อยู่เมือง Falkenberg เนาะ Welcome นาลิฮุปป่าเด้อดาเข้ามา first take care yourself ดูแลตัวเองดูแลตัวเองเป็นเจ้าภาพด้วยกัน ส่วนญาติโยมท่านใดที่จะถวายสังฆทานผ้าไตรในตอนนี้ ก็ขอเจริญพร ขอเจริญพรถวายได้เลยเด้อมีครูบาอาจารย์ เดินทางมาจากหลายวัดจากภาคเหนือก็มีหลวงพ่อกิตติศักดิ์เดินทางออกมา แต่เช้าแต่ตีสี่ตีห้านั่นแหละเมืองเอสชินทูน่าท่านมา เมตตาให้ญาติโยมทาง Falkenberg และเมืองใกล้เคียงได้มาอุปถากดูแลทำบุญกับท่านเนาะ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
พี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
Blankettet som man vill vara medlem finnas på, på templet. Så han tog inte med sig hit och delade ut, så det blir lite mer tvingande, så han vill inte det. Så om ni är intresserad av att vara medlem och stödja eh, våra community buddhist och så, så, så finns eh, blanketten kan man skriva på templet นะคะ โอเคค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะคะเผอิญว่าหลวงพี่ให้ไมค์มาแล้วเนาะก็คือว่าสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาแอมมาทำโรงทาน แต่ว่าด้วยความที่โรงทานของแอมอาจจะไม่ใช่อาหารนะคะ แต่ด้วยความที่แอมเรียนกฎหมายเนาะดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ตอนนี้จะเอ่อวางแผนในชีวิตนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้วันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะสำหรับใครที่จะแต่งงานหรืออะไรก็ตามอะไรที่เป็นเกี่ยวกับกฎหมายทั้งหมดนะคะ เชิญนะคะมีอันนี้ก็คือให้ให้คำปรึกษาฟรีเลยนะคะ วันนี้แอมมาบูธสอยดาวนะคะ แน่นอนว่ามางานวัดเราต้องมาสอยดาวเนาะแน่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอยดาวด้วยได้ไหมคะ
อันนี้เหรอ
ขายดาวเท่าไหร่คะ
เอสี่เบอร์ร้อยค่ะ
เอาสี่เบอร์ค่ะ เอาร้อยหนึ่งค่ะ รางวัลใหญ่สุดนี่คือพัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าวมอเตอร์ไซค์
หมดหม้อหุงข้าวเขาได้ไปแล้ว
เบอร์ใหญ่อยู่นะคะยังเหลืออยู่เนี่ย
นี่ใหญ่ที่สุดเนี่ย
สาธุ ขออนุญาตสอยดาวนะคะ จับฉลาก โอเคค่ะ สอยดาวเบอร์แรกนะคะสิบห้านะคะสิบห้าค่ะพี่ค่ะ เบอร์สิบห้านะคะ
คือ
คือเป็นผ้า ผ้าที่ใช้เช็ดนะคะ เพราะว่า
เช็ดผ้าเช็ด
จานโอเคค่ะ ใบต่อไปค่ะ ใบต่อไปเบอร์ศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ หมายเลขต่อไปที่ออกเก้า ขอบคุณค่ะ
ดื่มกาแฟตอน
เป็นแก้วกาแฟนะคะอ่า หมายเลขสุดท้าย หมายเลขสิบเก้าอีกแล้วค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ แต้มบุญเยอะต้องเอาถุงไปใส่แต้มบุญนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ พี่ๆสอยดาวค่ะ เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร และบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
ฟ้าใหม่ละละนะนองสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสง
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ จากที่เห็นตอนนี้เรียกว่า local จากคนเยอะๆที่เราเห็นภาพตอนแรกนะ ตอนนี้เรียกว่าเก็บปั๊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 บเสร็จ แน่นอนว่าโต๊ะมันไม่เก็บตัวเองเก้าอี้มันไม่เก็บตัวเองอยู่แล้ว เรามีเบื้องหลังเดี๋ยวเราจะพาไปดูหนึ่งในเบื้องหลังหัวแรงใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้กล้องได้เลยจ้า
ชื่อตั๊กค่ะตั๊ก
ค่ะ คุณคุณพี่ตั๊กเรียกพี่ตั๊กแล้วกันนะคะ
ทำงานหนักมากใช่
หน้าที่เราในในตรงนี้คืออะไร กว่าจะมีงานมีอะไร
ก็ยังไง
ยังไงพี่ตั๊กจัดการดูแล local เป็นหัวเรือใหญ่เลย
ก็ ก็ไม่ก็ก็ช่วยกันหมดก็พระอาจารย์นั่นแหละค่ะเรือใหญ่ก็
อ่า โอเค
ก็ประชุมกันว่าใครจะทำอะไรรับผิดชอบอะไรอะไรก็ช่วยกันหมดทุกคน
โอเคค่ะ เหนื่อยไหมคะวันนี้
ก็อิ่มบุญค่ะอิ่มบุญ
สาธุขอบคุณพี่ตั๊กมากค่ะ เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปต่อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เห็นงานสำเร็จไปด้วยดี ทุกคนมีความสุขอิ่มบุญอิ่มทาน เราเป็นชุดสุดท้ายที่กลับ เขาก็เลยอยากมาถ่ายหน่อย ว่าแบบว่าอยากให้เห็นเบื้องหลังชื่ออะไรคะ
พี่น้อยค่ะ
พี่น้อยค่ะ พี่น้อยวันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะ
เมื่อคืนกลับไปประมาณห้าทุ่ม
โอ้พี่น้อยกลับห้าทุ่มเลยนะ
แต่ว่าเมื่อเช้าไม่ได้มาไปธุระมาตอน
อ่า
สิบเอ็ดโมงกว่า
ก็คือเป็นเบื้องหลังที่แท้จริง
มาเก็บมาเก็บของ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่น้อยจ๋าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อไทยค่ะ
พี่ไพค่ะ วันนี้เหนื่อยไหมพี่ไพ
ก็เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
แต่ก็ได้บุญอิ่มบุญ
พี่ไพมาจัดงานตั้งแต่เมื่อวานเลยไหมหรือว่ากระโดดมา
ค่ะ มาช่วยตั้งแต่เมื่อวานค่ะก็มานอนบ้านเพื่อนแล้วก็ตอนเช้ามาช่วยงาน
อ่าแต่ว่าตัวของพี่ไพอยู่ในเมือง
ไม่ได้อยู่ค่ะ อยู่ที่เมืองเฟิร์สเลิฟ
อ๋อ
ออกจากเฮลซิงบอย
โอเค
เลยเฮลซิงบอยไป
ว้าวคือมาเพื่องานนี้
ค่ะ
ต้องขอบคุณมาก
เป็น กรรมการวัด
อ่าเป็นกรรมการวัดด้วยอ่าถึงว่าจำเป็นจะต้องมาอยู่ด้วย
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนิดเดียวชื่อพี่อะไรคะ
พี่พิพาจา
พี่พิวาจาจากวันนี้พี่เป็นยังไงบ้างบรรยากาศงานคิดว่าสำเร็จไปด้วยดีไหม
ดีค่ะ
สาธุสาธุ
ได้บุญด้วย
ได้บุญด้วยมาตั้งแต่เมื่อวานเหมือนกันไหมคะ
จ้า
เออมาตั้งแต่เมื่อวานพี่อยู่แถวนี้ไหมหรือว่ามานอนบ้าน
ได้อยู่นี่อุลเล
โอ้โอเคใกล้ๆบ้านดังนั้นเนี่ยได้เลยขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะสาธุ
สาธุบุญด้วยนะคะอ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำตาลจ้ะ
พี่น้ำตาลพี่น้ำตาลวันนี้ ทำงานอย่างหนักคิดว่างานผ่านไปดีไหมวันนี้ทุกอย่าง
ผ่านไปด้วยลุล่วงได้ดีจ้ะ
สาธุสาธุ
มาตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วจ้ะหลายๆคนทุกคนจ้ะ
มาตั้งแต่เมื่อวานทั้งชุด โอเคค่ะ
คน
โอเค ต้องขอบคุณพี่น้ำตาลด้วยนะคะโอเค
พี่แหม่มด้วยพี่พี่แหม่มคุณแหม่มด้วยมาด้วยค่ะแหม่มก็มาด้วยเหมือนกันค่ะ
คุณแหม่มค่ะเห็นมาตั้งแต่เมื่อวานเหมือนกันใช่ไหมมาจากสถานที่นะคะตอนนี้งานเสร็จงานลุล่วงไปด้วยดีก็ต้องมีคนเก็บกวาดเนาะเราก็ต้องทำกันเองเนาะ
มาจัดสถานที่เมื่อวาน
โอเคค่ะตอนนี้แอมก็มาถึงที่วัดป่าธรรมรัตน์เรียบร้อยตอนนี้แอมอยู่ด้านในครัวนะคะแล้วก็สถานที่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงวัด สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณพี่อะไรคะ
อัมพรค่ะ
พี่อัมพรนะคะ พี่อัมพรจ๋าวันนี้พี่อัมพรทำอะไรบ้าง ตั้งแต่เช้ายันตอนนี้
ทำ ทำทุกอย่างค่ะ
ทำทุกอย่างเลย
ค่ะทุกอย่างทำที่ทำได้จ้ะ
ทำทุกอย่างเลยพี่พรเป็นอะไรกับวัดคะ
จะว่าถ้าบ้านเราเนาะทางอีสานมาเราก็ว่าเออแม่ออกคำ
จ้ะ โอ้บอก
อืมแม่ออกคำมีหน้าที่ทำอาหารถวายพระครูบาอาจารย์
อันเขามีหน้าที่อะไรล่ะแม่ จ้ะ อืม
เช้า แล้วก็เสร็จพิธีจากถวายครูบาอาจารย์เสร็จก็
ค่ะ
ทำความสะอาดที่ในวัด
อืม
แล้วก็บ่ายโมงบ่ายสองกลับบ้านบางวัน
จ้ะ จ้ะ
จ้ะทุกวัน
อืม ค่ะโอเค
เกษียณแล้วก็โชคดีค่ะมีวัด คือใจเรามาทางนี้
อืม จ้ะ
มาทางทำบุญทำทานทำอาหารถวาย พระ
ค่ะ
ถวายครูบาอาจารย์
ค่ะพี่ฝาก
ขอเชิญชวนญาติพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะมาทำบุญร่วมกันที่ วัดที่มีพระครูบาอาจารย์ท่านมา พาเราทำพามาเอ่อมาปฏิบัติเราจะได้สืบสาน พระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ
อืมขอบคุณค่ะพี่พร
ขอเชิญนะคะใครว่างก็มา
สาธุสาธุสาธุโอเคค่ะขอบคุณพี่พรค่ะไม่รบกวนแล้วค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ